ปังอีหลีไปต่อกันเลยจ้ากับอาจารย์ต้นสาริกาสิบหกตุลาคมสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ากับมาพอกับแอดมินในวันจันทร์ที่สามตุลาคมเนาะพี่น้องเป็นจังไดกันแน่นอนจ้าสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งตุลาคมผู้ใดมีโชคมีลาภกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังสิบหกตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ต้น อาจารย์ต้นสาริกาพี่น้องต่อด้วยแนวทางของควายนำโชคแล้วก็แนวทางของอาจารย์สามารถเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่ทางของอาจารย์ต้นสาริกากันก่อนเลยซึ่งเฮาก็ย้อนหลังกันไป หางวดเนาะจ้ะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเพิ่นให้แนวทางเข้าสองตัวบนนะจ๊ะนั่นก็คือเก้าสี่ ต่อด้วยงวดสิบหกสิงหาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนแปดสาม ต่อด้วยหนึ่งกันยายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนสามสองต่อด้วยสิบหกกันยายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนอีกเช่นกันเนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์ศูนย์สามพี่น้องแล้วก็งวดล่าสุดหนึ่งตุลาคมเพิ่นก็ได้ให้ เก้าหกหกเก้านะพี่น้องแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาเนาะจ้ะเฮากลับไปต่อกันเลยจ้ะสิบหกตุลาคมซึ่งอาจารย์ต้นเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะพี่น้องชุดสามตัวที่เน้นให้ก็คือแปดเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อแปดเก้าสี่ ห้าแปดเก้าและสองเจ็ดศูนย์เน้นสามตัวแปดเก้าสี่ต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้ห้าสอง เจ็ดศูนย์และเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อห้าสอง เจ็ดศูนย์และเก้าสี่แนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาเช่นกันเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นเลขปูหายเนาะจ้ะปูท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมซึ่งก็คือสองเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองห้า ต่อด้วยชุดสองโตเจ็ดศูนย์และสองห้าด้วยพี่น้องเด้อสองเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองห้า เจ็ดศูนย์และสองห้าแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเพิ่นให้เขามาแล้วหลายงวดติดเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางสองตัวบนนะจ๊ะก็ลองตามต่อกันเบิงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของควายนำโชคนะพี่น้องรัฐรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งตุลาคมเพิ่นก็ให้เข้าสองตัวล่างเนาะจ้ะห้าศูนย์ให้เข้าตรงๆเลยพี่น้องห้าศูนย์ สองตัวล่างเนาะจ้ะ เฮากลับมาต่อกันที่สิบหกตุลาคมกันต่อเลยซึ่งควายนำโชคเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมสองตัวบนล่างซึ่งเพิ่นก็ได้ให้สี่สอง สี่เก้า ห้าสองและห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่สอง สี่เก้า ห้าสองและห้าเก้าแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สามารถกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกตุลาคมนะจ๊ะงวดนี้เพิ่นก็ให้ชุดสามโตหนึ่งสามหกและ ห้าห้าแปดด้วยจ้ะหนึ่งสามหก หนึ่งสามหกและห้าห้าแปดต่อด้วยชุดทองสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด ห้าสองและห้าแปดนะพี่น้องสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด ห้าสองและห้าแปดต่อด้วยต้นเน้นเนาะจ้ะเพิ่นเน้นให้สามหกและห้าแปดด้วยจ้า ต่อด้วยแนวทางวิ่งรูดเพิ่นให้ลักสามกับลักห้าด้วยพี่น้องเด้อวิ่งรูดสามกับห้าบนล่างนะพี่น้องวิ่งบนวิ่งล่างลักสามกับลักห้าจุดสามตัวเม็ดเดียวหนึ่งสามหกและห้าห้าแปดชุดทองสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด ห้าสองและห้าแปดเน้นเน้นสามหกและห้าแปดเด้อจ้าแค่ไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาควายนำโชคหรือว่าแนวทางของอาจารย์สามารถนะพี่น้อง ถ่ายนี่แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า